ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับพบกับผมอีกแล้วนะครับร้านป.รุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ลูกค้าถามกันมาเยอะเรียกร้องกันมาเยอะมากๆว่าเฮียจัด Toyota ดัม115มาหน่อย115มาหน่อย ห้ามพลาดนะครับย้ำลูกค้าเลยคันนี้ว่าห้ามพลาดกระบะสวยคัสซีสวยมากนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ล็อกนะครับ ใส่เกียร์ล็อกด้วยเจ้าของเดิมใส่สุดๆเลย เกียร์ล็อก6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยหลังย้ำ6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยหลังนะครับ ได้เป็นเกียร์ล็อกด้วยรถดัมโตโยต้านะครับรถดัมโตโยต้า 14B 115 แรง F หน้า F หลังนี่ F หน้า F หลังยาง825ด้วยนะครับขอบ16ยาง825ขอบ16 F หน้า F หลังห้ามพลาด นี่ห้ามพลาดเลยนะครับ3ใบปัดนะครับตัวนี้3ใบปัดนะครับห้ามพลาดเลยด้านหน้า ระบบไฟก็ออกนะครับเราออกไฟออกนะได้มาสภาพนี้จัดปล่อยตามสภาพนี้ให้ลูกค้าเลย นี่ หัวโตนะครับ3ใบปัดนะครับ นี่ด้านหน้า ภาคเหนือว่ายังไงชอบกันนักชอบกันหนาชอบกันเหลือเกินโตโยต้าอีสานเราอย่ายอมภาคกลางว่ายังไงภาคใต้ว่ายังไง ลูกค้าแต่ละภาคว่ายังไงครับ จัดให้ตามคำขอและตามคำเรียกร้องของลูกค้านะครับพยายามหาจนได้ให้ลูกค้านะครับเครื่องดีคัสซีสวยนะครับย้ำลูกค้าว่าเครื่องดีคัสซีสวยมากครับ ด้านหน้าโตโยต้า3ใบปัด ฝั่งด้านขวาของตัวรถนะครับ ผมพาดูทีละรายละเอียดนะครับดูรายละเอียดของตัวรถก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยทำการโชว์ดัมกันเหมือนเดิม นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ เจ้าของเดิมขนดินนะครับขนดินก็ไม่ได้ใช้ก็จอดแบ่งปันแบ่งปันเรา ทางร้านป.รุ่งเรืองร้านป.รุ่งเรืองก็แบ่งปัน FC ครับ นี่ ฝั่งด้านขวาของตัวรถ ขนข้าวอ้อยมัน ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นอ้อยเป็นมันเป็นปาล์มทุเรียนก็ได้ครับ ได้หมดไปปุ๊บเทปั๊บไปปุ๊บเทปั๊บไปปุ๊บเทปั๊บนี่นะครับด้านขวาของตัวรถ F หน้า F หลังนะครับคัสซีสวยมากเดี๋ยวยกดำให้ดูคัสซี825ขอบ16นะครับ F หน้า825ขอบ16นะครับ F หลัง F Isuzu นะครับนี่เลยห้ามพลาด ด้านท้าย นี่ ระบบไฟท้าย เจ้าของเดิมก็ผมไปซื้อมาเจ้าของเดิมว่าครับใช้งานประจำละครับใช้งานประจำช่วงนี้จอดแล้วท่าน เอาเราก็เอามาแบ่งปัน FC แบ่งปันลูกค้า แบ่งปัน FC ป.รุ่งเรือง นี่ กระบะสวยมากครับกระบะสวยมากๆย้ำลูกค้าว่ากระบะสวยมากครับกระซีสวยมาก กระบะสวยมากๆนะครับนี่ กระบะหนามากนะครับ ยางหนา กระบะยางหนาเลยกระบะนี่ ได้การขนาดได้ครับ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ผมต้องถอยนะครับพอดีพื้นที่รถเราเข้าเยอะมาก นี่ ฝั่งด้านซ้ายของตัวรถ ยกหัวได้ด้วยนะครับลืมบอกลูกค้าคันนี้ยกหัวได้ด้วยนะ ยกหัวได้ด้วย ห้ามพลาดนะครับ นี่ คอนโซลคันนี้สวยกว่าคันที่แล้วนะครับคอนโซลนะ นี่ ด้านซ้ายของตัวรถแบตเตอรี่หนึ่งลูกนะครับ ใช้แค่แบตเตอรี่หนึ่งลูก นี่เลย แบตเตอรี่หนึ่งลูกของ GS นะครับแค่ลูกเดียวพอแบตเตอรี่เราลูกเดียวก็รู้เรื่องเลยครับไม่ต้องใช้หลายลูก ลูกเดียวก็พอแล้วแบตเตอรี่นะครับ บางทีลูกค้าถามกันมาเยอะมากว่า รถดำเข้ามาเมื่อไหร่รถดำเข้ามาตอนไหนนะครับถามกันเยอะมาก นี่สภาพภายใน คอนโซล รถดำก็ได้มาสภาพนี้แหละครับคอนโซล เกียร์ล็อก6เกียร์เดี๋ยวพาดู นี่ เบาะนั่งก็โอเคนะครับ ได้เข้ามาก็ขึ้นรีวิวเลยนี่ บังแดดซ้ายขวากระจกมองหลังมีครบ มาดูฝั่งด้านขวากันบ้าง นี่ คอนโซลถือว่าโอเคนะครับโอเคอยู่นะคอนโซลมุงวงอะไร นี่ อ่ะลูกพี่ อ๋อลูกพี่ใช้แล้วลูกพี่เสียนี่พรีเซนเตอร์เรานะครับ เดี๋ยวให้โชว์เดี๋ยวเลยวันนี้นี่ สุดหล่อของเรา ให้ดอยโชว์ ถามกันมาเยอะเรียกร้องกันมาเยอะมากๆครั้งเดียวรู้เรื่องนะครับ รู้เรื่องดำเลยขึ้นเลย ขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลย นี่ ค้าขายนี่ผมชัดเจนมากนะครับให้ลูกค้าดูนะครับชอบค่อยว่ากันไม่ชอบไม่เป็นไรครับ จะยกจะแยกก็ได้ตามใจลูกค้า นี่ผมถอยไกลๆให้ดูนะ เดี๋ยวผมมุมนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมพาดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว คัดซีสวยมากนะครับ คัดซีสวยมากๆคัดซีสวยกริบเลย แหนบเสริม อย่างหนาพร้อมบรรทุก กระบอกน้ำแห้ง กระบอกน้ำแห้งมาก แล้วก็พื้นกระบะ เหล็กรางใช้เหล็กหนานะครับถักอย่างหนาเลย นี่ เหล็กหนามาก ถักขึ้นหนา พื้นสวยนะครับ พื้นสวย นี่ เกียร์เป็นเกียร์ล็อกนะครับเกียร์เป็นเกียร์ล็อกเสื้อลาย ย้ำลูกค้าว่าเป็นเกียร์ล็อกเสื้อลายนะครับ6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยหลัง6เกียร์เดินหน้า7เกียร์ถอยหลังเครื่องโตโยต้าไดน่า 14B เครื่องดีนะครับ นี่เลย พวงมาลัย power ลูกพี่ เดี๋ยวยกหัวลูกค้าบ้างนะเดี๋ยว ล้างก่อนเดี๋ยวลืม เดี๋ยวให้ลูกยกหัวยกหัวให้ดูนะครับดูทำให้ดู โชว์ นี่นะครับยกคนเดียวนะครับ ดู เห็นไหมครับ เอาสิ นี่ เอาสิ ดูครับ F หน้า F หลังเกียร์ล็อก6 speed ล็อก6 speed นะครับพวงมาลัยธรรมดานะครับแต่เบามากเหมือน power เลย พวงมาลัยธรรมดาเบาเหมือน power เลยนะครับนี่ พร้อมใช้นะครับเครื่องแห้งมากนี่ เครื่องแห้งลูกพี่ พื้นหัว นี่ฟาดพื้นหัว เอาหัวลงเลย ยกหัวคนเดียวสบายครับ เอาพี่เอาลงเอาขึ้น มาของดีเราต้องโชว์กันบ่อยๆซะหน่อย แป๊บหนึ่งนะครับ นี่พรีเซนเตอร์ของเรา นี่ ลง นิ่มมาก นิ่มนวลสุดๆ ขึ้นอีกรอบนึงดิ ลงลูกพี่ นิ่มนวล5 ตัน 6 ตัน 7 ตันสบายนะครับ อีกลูกพี่อีกรอบสิครับ เอาลง คัดซีสวยนะครับ เดี๋ยวพาลองรถข้าวหนึ่ง ผมพาขับขี่ลอง test รถดู นี่ครับเบิ้งท้ายเนี่ย ลวดลายบอ ปัดน้ำฝน3ไปปัดใช้งานได้นะครับนี่1 2 3ใช้งานได้นะครับ ระบบปัดน้ำฝนนะ ขับง่ายนะครับสำหรับผมขับง่ายนะครับ6 เกียร์เดินหน้า7 เกียร์ถอยหลัง6 top speed นะครับ ก็มือหนึ่งผมจับกล้อง มือหนึ่งก็ขึ้นรีวิวให้ลูกค้าดู ก็อเนกประสงค์ครับ6 ล้อดัมสำหรับ6 ล้อดัมเป็นรถที่ทำงานสะดวกนะครับจะสะดวกเวลาเราจะขึ้นของลงของให้ลูกค้านะครับขึ้นของลงของให้ลูกค้าแล้วก็ใช้6 ล้อดัม นี่แรงครับ 14B 115 แรง โตโยต้า สาวกโตโยต้าห้ามพลาด ย้ำลูกค้านี่มุมมองการเลี้ยวง่ายครับรถเข้ามาก็ไม่เช็ดเลย ก็ลงก็รีวิวขึ้นรีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ มุมมองก็มองดีกระจกมองซ้ายมองขวา ก็ผมชัดเจนทั้งรีวิวทั้งยก ทั้งขับ test ให้ลูกค้าดูก็ test ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ชัดเจนมากๆคันนี้นะครับรายละเอียดของตัวรถนะ นี่ เครื่องดีครับสีสวยนะครับ เครื่องดีครับสีสวย เอาลูกพี่ ลูกพี่ยกอีกรอบนึงดิ แล้วก็ดับเครื่องเลย ก็เราจะขับกี่ครั้งจะขับ test กี่ครั้งขับวนกี่ครั้งก็ยกดัมได้ปกติแหละครับ ทุกครั้งครับ นี่ เร่งเนี่ยเร่งมาสิแห้งบ่ นี่ นี่สุดแล้วนะครับเอาลงเลย นี่ เอาอีกรอบนึง ท่อมันใหญ่ครับ แรงมันดี เดินเต็มๆมาเดี๋ยวผมจะแจ้งราคาแยกให้ลูกค้าดูก่อนนะครับกระบะทั้งลูกนะครับกระบะนี้นะ กระบะทั้งลูกนะครับพร้อมขาดำขาตะเกียบกระบอกดำราง เหล็กรางเนี่ยรางรองดำถ้าลูกค้าจะเอานี่นะครับชุดดำนี่นะครับชุดกระบอกดำนี้70,000 บาทนะครับคำนวณดูเอานะครับชุดกระบะกระบอกนี่70,000 บาท เครื่อง 14B 115 ลูกค้าถามผมเยอะมากแต่ผมยังไม่ได้แยกให้ลูกค้ารอขายเป็นคันแต่ถ้าได้แยกกระบะเมื่อไหร่เครื่องเกียร์ไปแน่นอน เครื่อง 14B 115 นะครับราคา 45,000 บาท เกียร์ล็อก 6 speed นะครับล็อก 6 speed ย้ำ 6 speed 20,000 บาทนะครับเพา F เพา F นะครับเพา F รถดำนะครับ F รถดำ เอา F นะครับนี่นะครับ 35,000 บาทชุดคันหน้า F 10,000 บาทนะครับ ลูกค้าคำนวณได้เลยราคาที่แจ้งเพากับคานหน้าไม่รวมแหนบนะครับเอาดำลงเลยลูกพี่ เอาดำลงเลย เอาดำลงเลย หัว3ใบปัด 20,000 บาทนะครับ แบตเตอรี่1ลูกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดราคาถูกๆ ราคาแล้วเราเอาใจ FC นะครับ ราคาแบบ เอาไปใช้งานในไร่ในสวนใช้งานได้ปกตินะครับ ดับรถเลยลูกคุณนะ ดับรถเลย ดับกุญแจเลย ดับกุญแจเลยครับ นี่เราดับกุญแจปกติ นี่นะครับ ห้ามพลาดทั้งคันนะครับ ราคาทั้งคัน เอาถูกๆนะครับ สภาพนี้นะครับ 139,000 บาท เล่มครบนะครับ แต่เจ้าของเดิมซื้อมาเฮ็ดบัตรประชาชนใบโอนเสีย นี่นะครับ เล่มครบนะครับ ย้ำลูกค้านะครับ นี่นะ 139,000 บาท เบอร์ติดต่อทางร้านเราเบอร์ 0809197704 0849549907 ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ 0809197704 0849549907 แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ TikTok ปอรุ่งเรืองเชียงกงเพจปอรุ่งเรืองเชียงกงแล้วก็ YouTube ปอรุ่งเรืองอะไหล่ยนต์ด้วยนะครับ เพื่อเปิดการมองเห็นว่าเรามีสินค้าตัวไหนเข้ามาบ้างแล้วนะครับ โทรเร็วที่สุด ไวที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดด้วยนะครับ ผมค้าขายรถแต่ละคันรายละเอียดชัดเจนชี้ให้ลูกค้าดูทุกจุดเลยนะครับ นี่นะ ห้ามพลาดขอบพระคุณ FC มากขอบพระคุณอย่างสูง ขอบพระคุณที่ติดตาม จัดให้ตามคำเรียกร้องของลูกค้าถามกันมาเยอะว่ารถ TOYOTA ดัมมาเมื่อไหร่ จะมาตอนไหน เอาให้ทันเอาให้ไว ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ